นได้นี่เช็คขา
อ้ามโหอร่อยจังอร่อยจังอร่อยจัง
เช็คขาอย่างแรกเลย
มาวิน
กลัวเป็นเหมือนปีใหม่
อามาวิน
แมวมาเป็นนี่มาเร็ว
อามาวิน
เร็ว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 
ก็ตอนตอนลงมาก็อ้าอ้าอ้ามือมาเลยอะเสร็จแล้วล้อมเลยอะ
ทีนี้ ทีนี้ลืม
อามาวินอามาวิน
อ่ะกินอีกกินอีก
เขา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 จะกินเขาจะกิน
กินอีกกินอีกอ่ะหน่อยหน่อยอ่ะกินอีกอ่ะอ่ะไปหาพี่สาวฮะ
เร็ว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 โอ้
ไป ยังยังไม่ให้กลับ
จะเลยไปไหน
กินได้จริงนะ
หิมะ
กินค่ะ
หิมะแม่
เอ้ย
เฮ้ย
ถูกใจถูกใจอ่ะเอาใหม่ไปนั่งรอทางนู้น
อ้าม อร่อยไหมอร่อยไหม
เอาใหม่ไปรอทางนู้นเลยนู่นนู่นน้องไปแล้วหนึ่งอ่ะ
เธอกินมั้ง
เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่ไหมลูก
ไม่เอาค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเขาไม่กินแล้ว เดี๋ยวก็ไม่หมด
เอามาทางนี้ถังขยะถังขยะมาทางนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรไปไปข้างนอกมันจะอร่อยของที่เนี่ย
เว้นเว้น
ใช่
เว้น
ของแบบเนี้ยจะอร่อย
เอ้ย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 
ถ้ามีที่บ้านวางมันแฉะเลย
เว้น เว้น
อ่าแม่ให้กินอ่ะอ่ะ
อ้าว
กัดทีละนิด
โอ้
หนูหนู
อ้าว
สวัสดีครับอ่า เก่งมาก อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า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 
อ้าว
ไปแล้วไปแล้วน้องใหม่ เอามาเร็ว เดี๋ยวดูที่น้องไปไหนลูก ไม่เป็นไร
ฮะฮะ
อ๋อน่านใหม่หยุดหยุดดูให้น้องทำอะไร
ฮะจะเงยดูดิฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เอาละเอาละเอาละตกแตกแน่
โอ้ ได้ตั้งอย่างก็มี
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น
แตกแน่
อีอะไรนี่
เรืออะไรครับเรืออะไรครับ
มัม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 
เรืออะไรครับ
อีกไหม
มัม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 
อ่า
ห้ามลื้อห้ามลื้อ
เอาใหม่หมดเลย เอาใหม่หมด
อ้ำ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 อีกไหมเอาอีกไหม
อ่าไหนรื้อของรื้อของน่านน่านเปิด
นั่น
ไป ไปเดินเล่น
ทำอะไรเนี่ยเรืออะไร
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่ยาเริ่มแล้ว
เรืออะไรเรืออะไร
เด็กซน
เรืออะไร
เขารู้ทุกอย่างอะนะเด็กอะนะรู้ทุกอย่าง
อะเรืออะไร เรืออะไร
เปิดเป็นหมดหน้าต่างอะไร เปิดเป็นหมดค่ะน้องใหม่ยา
เฮ้ยมืดมืดครับ ออกมาออกมา ออกมาออกมา
อยู่ดูไม่ยอมให้อุ้ม
โอ้ยไม่ยอมไม่อุ้มดีด
ปิดแล้วลูกปิด
เขาก็เดินแล้วเขาจะมันไง
ค่ะ ปิดแล้วลูกปิดนะ
เอาดีดดีดดีด
ปิดนะครับ ปิดนะ
ก็ก็เปิดไปแล้ว
นั่นเป้ระวังอ่าโดนของมีคม
ไม่ยาลูกไม่ยา
ระวังโดนของมีคม
เอ้ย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 
เอามาหาแม่เลยมาหาแม่ได้ละ
เอ้ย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 ปล่อยปล่อยก็เลยค่ะเอ้ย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 เอ้
มาหาแม่แล้ว
เขาเขาเปิดเป็นแล้วไง
ยเอ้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 ย
เปิด
มาวินได้ยินเสียงนี้
เอ้ย
เอ๊ะ
นี่ประเทศไทยมาแล้ว เดี๋ยวเพลงประเทศไทยมาเดี๋ยวยืนดู
เอ๊ะ
อ่าประเทศไทยจะมาแล้ว
รอยืนดูประเทศไทย
ประเทศไทยมาแล้ว
โอ้โหที่
เอ๊ะ
ไหนประเทศไทยอยู่ไหนลูก
เอ๊ะ
ไหนประเทศไท
ชอบอันนี้อ่ะ
ไม่ได้ไม่เอาไว้ห่อพัสดุเอาวางไว้ที่เดิม
แอะ แอะ
มาตั้งอยู่ตรงนี้
แอะ
อ่าไว้ข้างบน
แอะเออเออ
วันธรรมดาใครเลี้ยงเนี่ยวันธรรมดาใครเลี้ยง
ย่าค่ะ ย่าเขากับพ่อเขาไม่น้องมาวิน
เออ
ข้างบนนี้สองคนไม่ได้
เออ
เอาแม่ดู
แล้วก็เป้อะ
เป้ก็ดูเป้ไปขายของพอกลับมาประมาณเที่ยงก็มาดูต่อ
เออ
ประมาณสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายลูกพอแล้วค่ะ
เออ
วินวินประเทศไทยมาแล้วนี่
อ๋อ
ไหนประเทศไทย
อ๋อ
ไหนอ่ะ
ไหนประเทศไทยมาแล้วนะ
พอพอเที่ยงก็เอาเป้มาดูอ๋อมันหักแล้วอ๋อ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อ เดี๋ยวก็หลุดลงเดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็หลุดแล้วก็ทีนี้ก็ออกมาสวยเลย.